ที่อาสุชาวก่อนแล้วกันครับผู้สูงวัยในที่นี้
กับการมาร่วม
กับการมาร่วมงานกับ โปรเจกต์นี้ครับอา
ก็ยินดีมากนะครับที่ได้ ร่วมงานกับ ZOMVIVOR ที่อยากร่วมก็เพราะว่า เป็นซอมบี้เรื่องแรกของประเทศไทยแล้วก็อยากจะรู้ว่า ซอมบี้ไทยเป็นอย่างไร ช่วยติดตามนะครับ
พอมีโอกาสได้ไปทำงานแล้วได้เห็นมวลแล้วมันความรู้สึกเป็นไงครับ
ก็อยากให้ไปลุ้นดูในซีรีส์นะครับ
เดี๋ยวจะ spoil
เดี๋ยวจะ spoil พูดเยอะงั้นไปพี่ป๊อกเลยแล้วกันก็ได้อย่างไร
พี่ป๊อก
พี่ป๊อกแหละครับ
ก็ อย่างเรื่องนี้นะคะบางทีอาจจะคิดว่ามันเป็นแค่ ซอมบี้กันทั่วไปหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วด้วย เรื่องราวความมีเป็นที่มาของซอมบี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน มันเกิดจากเรื่องของการส่งต่อความคือเขาตั้งโจทย์มาว่าศรัทธาเนี่ยสามารถส่งต่อได้ทางสายเลือดหรือเปล่า spoil สุดๆก็คือเท่านั้นแล้วอันนั้นน่ะคือเป็นมันเลยเป็นที่มาของ การ เกิดเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆแล้วก็การส่งต่อเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสนุกของซอมบี้แบบไทยๆมันเป็นยังไงคะพี่ป๊อกคะ
ซอมบี้เราหล่อมาก การันตี
หล่อเยอะไหมคะ
โอ้โหเป็นกองทัพเลยค่ะ ละลานตาไปหมดเลยไม่รู้ว่าจะแต่งให้เขาดูไม่หล่อได้ยังไง
บอกพี่ป๊อกแบบว่ามอเตอร์ไซค์เลยเหรอฮะ
มอเตอร์ไซค์
ขับยังไงฮะเลย
ขับไม่คล่องเท่าไหร่ด้วยแต่ว่าเราก็ต้องไปซ้อมให้คล่องให้ได้อะค่ะ
มาพี่เวีย
ครับ
กับการเวียใจมาร่วมโปรเจกต์นี้พี่เวีย
ก็คล้ายๆอาสุชาวเลยครับก็คือผมว่ายังไม่เคยเห็นที่เขา
พี่เวีย
อะไรนะ
ครับพี่
ผมเสียงดัง
โอเคโอเค
ก็คือมันรู้สึกว่า ตอนแรกเลยเรายังไม่เคย เห็น คนไทยทำซีรีส์ที่เกี่ยวกับซอมบี้เลยเราได้ดูแต่แบบของต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเวลาเราทำเนี่ยเราจะเป็นยังไง แล้วพอเราได้คุยกับทางกล้ากับทางเติร์นซึ่งเป็นผู้กำกับและผู้เขียนบทและกำกับร่วมเนี่ย มันน่าสนใจครับ ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบซอมบี้ที่แบบ ที่แบบวิ่งหนีกันแล้วก็ มันมีหลาย ๆ อย่างในเรื่องที่มันมีความน่าสนใจมาก พูดมากไม่ได้
เส้นเรื่องมันมีความซับซ้อนอะไรอยู่พี่
จริง ๆ มันก็ย่อยง่ายนะ แต่ผมรู้สึกว่าด้วยการเล่า พอมันเป็นซีรีส์มีหลายตอนอย่างเงี้ยผมว่ามันก็จะมีวิธีการที่แบบว่าดึงคนให้แบบคอยติดตามไปเรื่อยๆ แบบว่าเหมือนกับพอดูจบ EP 1แล้ว เอ้ย รวดเลยดีกว่านะฮะก็คือมันเหมือนกับว่าก็ อดนอนได้ไม่เป็นไรครับแค่วันเดียวคืนเดียวก็ดูจนจบเลย แล้วผมคิดว่ามันไม่ได้แค่แบบว่าซีรีส์แบบวิ่งหนีเนาะมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ของเพื่อน ของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจมีสอดแทรกเข้าไปเรื่องของ เอ๊ะอะ นู่นมีให้ตามมีให้ตามมีให้ตามเยอะก็หลุดก็หลุด
ภาพซอมบี้เวอร์ชันในไทยกับเวอร์ชันต่างประเทศมันแตกต่างกันเลย
เฮ้ย
ในสายตาพี่เวีย
ของเราผมว่านะ ไม่แพ้เลย ผมว่ามันเป็นอีกก้าวหนึ่งที่แบบสำคัญของซีรีส์เลยว่าแบบเราสามารถทำได้แบบเทียบเลยนะ นะฉายต้อง190กว่าประเทศทั่วโลกนะ อยากให้คนได้เห็นนะซอมบี้ของเรา
มาเจนน้องๆบ้าง
ค่ะ
อ่ะ
พี่ซี
พี่ซีนี่ก่อนได้
วิ่งเหนื่อยไหมครับ
วิ่งเหนื่อยไหมลูก
ครับ
เด็กๆ เรื่องวิ่งให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆละกันครับทุกคนเลยเราวิ่งกันหมดเราวิ่งทุกที่เราวิ่งที่โล่งเราวิ่งในตึก เราวิ่งบันไดเราวิ่งทุกที่เลยที่เราจะวิ่งได้ครับ
พูดเหมือนเหนื่อย
ก็เหนื่อยอยู่
ในเรื่องเรามีส่วนช่วยเป็นอยู่ใน part ไหนครับพี่ซีกับนุนิว
อยู่คณะนิเทศศาสตร์ เราก็ต้องรักคนในคณะเรา ใครมาทำร้ายคนคณะเรา ไม่ได้ครับผม เราต้องแบบ protect แต่บางคนก็นิสัยไม่ดี แต่อยากจะบอกว่าผมเป็นคนนิสัยดีมาก
โอเค ในเรื่องใช่ไหม
ในเรื่อง
โอเค
ในชีวิตจริงเลยฮะ เมื่อคำถามต้องคิด ครับผมเราต้องรอติดตามเพราะว่าอย่างที่พี่เบียร์บอกความสัมพันธ์มันหลายอย่างมากหลายกลุ่มมาก ทุกคนต้องแบบว่าติดตามตัวละครแล้วก็ค่อยๆจำแต่ละตัวละครไปครับผมถ้าทุกคนแบบรู้จักตัวละครละมันจะยิ่งดูสนุกครับผม แล้วก็ติดตามดูกันว่า1 2อุ้ยเอาละจะพูดละ คือมันต้องดูแบบต่อเนื่องมันจะสนุกมากและมันมากใช่
นูนิวกับพี่เวียอยู่คณะเดียวกันไหมฮะ
นุนิว
เอ๊ะพี่เวีย
กับพี่ซี
พี่เวียผมกับ
อยู่มหาลัยเดียวกันแต่อยู่คนละคณะ ผมอยู่คณะวิทยาศาสตร์
แต่ว่าถ้าผมกับเฮียอยู่คณะเดียวกันครับแต่ว่าอยู่คนละรุ่น
เรามีหน้าที่อะไรฮะ
ก็เราเป็นคณะนิเทศเราเน้นหน้าตาอย่างเดียวครับ สมองก็เป็นให้เป็นของคณะวิทย์ดีกว่า ใช่ส่วนของเราก็
เน้นวิ่ง
เน้น <laughs> วิ่งแล้วก็อะไรที่เราจะช่วยได้คือคณะนิเทศเขาก็จะมีบางสิ่งที่เขาทำได้เหมือนกันอย่างคณะวิทย์เขาก็จะอาจจะเรื่องความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแต่ของเรา อย่างตัวนนท์น่ะเป็นคนที่ชอบ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอซึ่งผมรู้สึกว่าการถ่ายเนี่ยมันสำคัญเหมือนกันกับการที่จะ เอาไปวิเคราะห์หรืออะไรซอมบี้หรือเปล่า มันก็มีจุดที่ช่วยได้เหมือนกันใช่ครับ
มาสาวคุณสาวสวยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ สำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะคะ คือหลายคนคิดว่าซีรีส์ซอมบี้มันอาจจะเป็นโรคร้ายที่ไม่ได้มีอยู่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใกล้กับโลกเรามากๆเลย มันใกล้เคียงมากเลย อย่างซีรีส์ซอมบี้เราเนี่ยถูกวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ จริง ๆ อ้างอิงจากหลักการทางวิทยาศาสตร์จริงค่ะ คือมันมีปรสิตชนิดหนึ่งแหละอะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถเข้าไปควบคุมสมองคนได้ ซึ่งอันเนี้ยมันถูก research มาโดยนักวิทยาศาสตร์ไทย ร่วมกับคนเขียนบท ก็อยากให้ติดตามค่ะว่าเนื้อหามันค่อนข้างเข้มข้นว่าซีรีส์ซอมบี้ของไทยเนี่ยมันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเธอ ใช่ อะไรใหม่ๆหลายคนอาจจะไม่ค่อยแบบเชื่อ ว่าเจนนิสจะเป็นเด็กวิทย์แล้วก็นักวิจัยสาวได้ ถึงเราจะดูไม่น่าเชื่อ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่าคนเขียนบทเนี่ยเขียนบทจาก ตัวละครตัวแสดงจริงๆ เขาพบเจอเจนนิสมาแล้วเขาว่าอันเนี้ยเด็กวิทย์เพราะว่าอันเนี้ยจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลยที่คนไม่เคยเห็น จริงๆเป็นคนซีเรียสจริงๆเป็นคน introvert แต่พวกแกไม่เคยเชื่อกันนะไอ้คนรัก
introvert เหรอเนี่ย
เชื่อกันหน่อยได้ไหม
ไม่ทำไมต้องยืนยันหน่อยยืนยันหน่อย
เด็กวิทย์
จริงๆแบบว่า introvert จ้า สุดๆ คือแบบว่าดูดิ introvert แบบว่าพูดเป็นต่อยหอย คือ ถ้าจะบอกถึงเจนนิสจริงๆอ่ะคือ character ทุกคนเขาอาจจะไม่เชื่อนะครับเพราะว่าเหมือนเขาเป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็สามารถเข้าสังคมได้ดีอะไรเงี้ยแต่เขายืนยันผมจริงนะว่าเขาเป็นแบบทอมมี่ยังไม่เห็นแบบตอนเจนนิสเป็นเด็กเนิร์ดอยู่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วเราเนิร์ดจริงไหม
ก็จริงๆเวลาเหมือนวิเคราะห์หรือว่าพูดอะไรเงี้ยก็จะเป็นมีมุมเนิร์ดเหมือนกันนะแต่ว่า ข้อมูลที่มันลึกซึ้งจริงๆอะไรเงี้ย
ใช่
เชื่อเงียบกันหมดเลย
ไม่เชื่อกันหรอกคะทำไมเงียบ ค่ะ
โอเคฝากนิดนึงแล้วกันค่ะมีกลุ่มต่อไปรอคิว
ได้เลยค่ะฝากเลยค่ะใครดี
พี่ป๊อกก็ได้
พี่
ป๊อก
พี่เวีย
พี่ป๊อก
ให้ป๊อกเวีย
ใช่นอกจากไรเดอร์แล้วมีอะไร
นอกจากไรเดอร์แล้วจริงๆแล้วก็คือ ไม่ได้อยากให้ลุ้นมาก เพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้ทุกคนจะได้เจอกันแล้ว ก็อยากฝากซีรีส์ดีๆหนึ่งซีรีส์นะคะ ซึ่งพี่บอกเชื่อว่ามันจะเป็นผลงานที่ ภาคภูมิใจได้ของคนไทยเลยล่ะค่ะว่า ซอมบี้เราไม่แพ้ชาติไหนจริงๆแล้วก็ด้วยเนื้อเรื่องด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่เวียแป๊บนึง ยืนถ่ายรูปก่อน
หนาว
ถ่ายรูปเลย
จริงหนาว ที่แกไม่เปลี่ยนหนาวจริง
เปลี่ยนเสื้อหนู
ปกติมันเป็นฮอลแสดงคอนเสิร์ตนะเรื่องฮอเป็นฮอ
ไม่ต้องเลยครับ
ล้มแล้วนะ
อ๋อผมใส่เสื้อสีเขียวแล้วก็เขียนให้ ครับ
ต่อด้วยมือถือกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ
โอเคกล้องนี้ครับ
อาบน้ำ24 ชั่วโมง
ขอตรงกลางข้างล่างนะคะ ข้างล่างนะ ข้างล่างนะคะ
ตรงนี้ต่อนะคะ 1 2 3ค่ะแป๊บนึงนะคะ1 2 3ขอบคุณค่ะ
ขอวิดีโอฝั่งนี้ต่อค่ะ1 2 3ค่ะวิดีโอค่ะ โบกมือให้หน่อยค่ะ
โอเค
โอเคนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่เจอทำไม่นาน เราไม่เจอบ่อย เรียกไม่เจอ
ต่อไป